นางสาวศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนและการรับข้อมูลข่าวสารจากประชาชนสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้เป็นประธานในการประชุมเพื่อกำหนดแนวทางในการสื่อสารสถานการณ์การช่วยเหลือเยียวยาและการฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยนางสาวศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าในตอนนี้นั้นทางรัฐบาลปรับรูปแบบการนำเสนอข้อมูลข่าวสารพื้นที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้ใหม่ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับเพื่อลดความสับสนและการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วก็ให้ภาครัฐเสนอข้อมูลข่าวสารเป็นเอกภาพลดการแพร่ข่าวปลอมหรือ Fake News ด้วยการจัดทำ One Page Infographic ประจำวันคือจะสรุปสถานการณ์สำคัญทุกมิติไว้ในแผ่นเดียวเช่นพื้นที่ประสบภัยการช่วยเหลือของแต่ละหน่วยงานความคืบหน้าการฟื้นฟูสาธารณูปโภคการจัดการพื้นที่และ Big Cleaning การซ่อมแซมเสาสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตรวมถึงมาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจของกระทรวงการคลังหลังน้ำลดที่ครอบคลุมประชาชนและผู้ประกอบการกันด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น One Page Infographic จะเผยแพร่ทุกวันสองรอบด้วยกันคือในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกานั่นก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาและ ห้าโมงเย็นนั่นแหละครับผ่านเพจของกรมประชาสัมพันธ์ของผมนี่แหละครับและก็ยังมีผ่านสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที และยังมี เอ็น บี ที Connect และยังมีเพจไทยคู่ฟ้าครับนอกจากนี้จะมีการส่งต่อให้สื่อมวลชนทุกสำนักใช้เป็นข้อมูลกลางในการรายงานสถานการณ์กันด้วยเพื่อลดความคลาดเคลื่อนลดความสับสนและทำให้ประชาชนนั้นได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตรงกันตามข้อเท็จจริงกันด้วยครับพี่น้องที่รัก